ค่ะ นี่เจดีย์พญาเต่านะคะ ยอดเจดีย์พญาเต่า
บอกให้แม่ถ่ายรูปให้หน่อย
เราลงไปได้
นั่งห้ารอเลย
ลงไปทางนี้
เออที่หมาอุนจิ
ไม่มีแล้ว
หันมาสิครับ ถ่ายวิดีโอครับผม
ถ่ายหน่อยแม่ ถ่ายรูปให้หน่อย
ครับสวยมาก
ปลาไปตรงกลางตรงนั้น
แม่ถ่ายรูปให้หน่อย
สวยงามมากครับ นั่งลงครับเม็ดเวียครับ ไปเข้าไปข้างในลูก
แม่มาดูวิว มาดูวิวที่มันอยู่ประเทศแม่
มาทางนี้แหละ มาทางไหนก็ได้
ปะ ตรงนั้นมันเหมือนหางเต่าเลยนี่
มีหางเต่าด้วยนะคะ
มีดวงไฟด้วยนี่
อะไร
ดวงไฟด้วยดวงไฟด้วย
ไหน ไหน
นี่ไงสีทองนี่
ออกโคไว้
อันนี้จุดชมวิวข้างบนนะคะ ข้างบนพญาเต่านะคะ
อย่ารู้เลยจะอยู่ตรงกลางเย้มาอยู่ตรงนี้ด้วย
จุดชมวิวพญาเต่านะคะ
ลืมเลยปะ
มองเห็นด้านล่างกว้างไกลมากเลยนะคะ นี่ทางเข้าวัดนะคะ พญาเต่าค่ะ
อยากไปทางนั้นจัง
ทางไหน
มองเห็นทุกฝั่งเลยนะคะ
แม่คะพาทิวไปกระดองเต่าสิอันเล็กๆนั้นหน่อยแม่
ข้างในมันจะมีเต่าเยอะมาก
ได้ไหม
ไปก่อนนะ
พาทิวไปกระดองเต่าเล็กๆหน่อย
ไปก่อน
เข้าไปไหว้ข้างในก่อน
โอเค ไปกราบ
ไปกราบสักการะท่านเต่าก่อน
กี่ครั้งอ่ะ
พญาเต่าก่อนค่ะ3 ครั้งเหมือนกัน
3 ครั้ง
เข้าไปลูก
1 2 3 4
เข้าไปกราบไหว้พญาเต่านะครับ ทางเข้านะคะ ประตูเข้า ชั้นบนยอดเจดีย์พญาเต่านะคะ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
แม่คะ